ก็สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สวัสดียามเช้านะจ๊ะทุกคน มาเก็บผัก โอ้ย ผู้ใดมาตัดก่อนฉันแหละนี่ เนาะ ดอกอันกะหล่ำที่นางปลูกบ่มีอันเก็บเมื่อวานนี่นะ สิมาเก็บคะน้าไปผัดจ้า สวัสดีจ้า เก็บคะน้าไปผัดหมูกรอบพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดผัดหมูกรอบกับแกงจืด แล้วก็ทอดกุนเชียง ที่ไอ้ดวงจันทร์ฝากมาให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอให้ร่ำรวย สวยวันสวยคืน จะไปผัดให้คนนั้น คนผิดกรรมเมื่อคืนนี่ล่ะ นางรู้สึกผิดเบิดคืน นอนก็สิบ่หลับ ย้านเขาเป็นอีหยังหั้นนะ แต่เมื่อคืนนี่พวกนางสีกลับ นางสีกลับแล้วก็เพิ่นก็ลุกขึ้นมากินข้าว พอนางไปซื้อยาแก้แพ้ให้เพิ่น เพิ่นก็ลุกขึ้นมากินข้าว ลุกได้แล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เป็นห่วง นางละรู้สึกผิดอ้อยต้อยอ้อยต้อยอยู่ ย้านเฮ็ดลูกเขา <laughs> ย้านเฮ็ดลูกเขาเป็นนั่นเป็นนี่ ตื่นแล้วมั้ง ได้ยินเสียงอ้อมแอมอ้อมแอมในห้อง ไปผัดคะน้าหมูกรอบ แล้วก็แกงจืด ทอดกุนเชียง ต้มจืดจ้า จะทำโกต้มจืดหมูสับ หมูสับ เนื้อสับบุญ เห็นอยู่ในตู้ออกมา แกงจืดหมูสับจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมก่อนนะคะ โอเค แซ่บ บ่จางก็พอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอื้อยเด้อที่ฝากกุนเชียงมาให้จ้ะ เพื่อต้องทอดไฟอ่อนๆ เอ้ย เพิ่นฝากมาสามถุง มาจากไทย ให้ KFC ถุงหนึ่งอะจ้ะ เดี๋ยวจะทอด ตื่นนะพี่น้อง ว่าเรื่องพิษอึ่งเมื่อคืนนี้ก็บอก ไข่อ่อนๆ อ่อนสุดยอด นี่จ้ะ มันเค็มก็เลยไปเอาน้ำมันออกแล้วก็มาผัดใหม่นะคะ นี่ใส่เครื่องแล้วนะ นี่ใส่เครื่องแล้วค่ะ ใส่ชูรส พอเดี๋ยว ชิมรอบสองรอบสอง อุ่นแกงจืดก่อน แกงจืดหมูสับนะคะ เสร็จแล้วจ้า ได้จ้า เมื่อคืนก็ลุกกินข้าว โดยสบายดีจ้า สบายดี
มาเด้อ กินข้าวเช้า
หลายคนก็เป็นห่วงจนอำมาลารู้สึกผิดพี่น้องเอ้ย นอนก็บ่หลับ
บ่เคยแพ้อึ่งจักเทื่อมาแพ้ บ่าวอ้อยว่าเป็นย้อนกินไข่หลายโพด
หลายคนก็ว่าเอื้อยลาวก็ว่า ลาวก็โทรมาลาวว่า เจ้าน่ะกินเป็นตาแซ่บตานัว เห็นลาวกิน โอ้ย บ่จักแมงเม่าอีหยังยัดเข้าไป จะย้านพิษแมลงนำกับปานนั้น ส่วนมากเขาว่าพิษเป็นพิษแมลง แมงเม่าก็หลาย
ขัวบ่เอาออกนำนะ บ่กินอีกแล้วพี่น้อง หลาบตายแล้ว
เอื้อยแล้วว่าตื่นมาละถามแล้วเด้อกินว่าต้มอึ่งนะ <laughs> แต่หลายคนก็เป็นห่วงอหลีได้เป็นห่วง
วินหัว เจ็บหัว วินหัว เป็นผื่นแดงเต็มตัว
หลายคนก็ว่าแม่นย้านหันใจบ่ออกประมาณนี้ ข้อยก็บ่เคยเป็นเนาะ
เคยแพ้
เกิดมาบ่เคยเป็นบ่เคยเป็น
สัตว์ป่าแล้วมันเคยเป็นแนวนี้คือกัน ได้นอนพักผ่อนเต็มอิ่มแล้วกัน ฤทธิ์พิษมันออกแล้วก็จึงเซา
ปิ้งอึ่งยังเต็มกระโตกอยู่พี่น้อง เขาปิ้งมื้อเช้านี่ ยังบ่เบิดเด้ ข้อยก็บ่กล้าเฮ็ดอึ่งอีกแล้วบัดนี้นะ ของ แต่คนก็ว่าเจ้าเคยกินอึ่งบ่ เคย พี่น้อง เพิ่นเคยกินอยู่จ้า
เคย แต่บ่เคยแพ้อันนี้จักเทื่อ กินอึ่งบ่เคยแพ้อันนี้จักเทื่อ แต่ว่ากินสัตว์ป่า พวกกวาง พวกอันนั้นน่ะ ก็แพ้ เคยแพ้คือกัน เป็นอันนี้แหละ วินหัวแล้วผื่นแดงเต็มตัว กินยาแค่แล้วก็นอนพักผ่อนมันก็เซา ถ้าพิษมันออกหมดแล้วมันก็เซา
หลายคนก็ว่า ยังมานั่งซุมแซวกันไปเบิ่งเขา แม่นเพิ่นก็กินยาชวนไปแล้วเพิ่นบ่ไป ไปหาหมอนะพี่น้อง แต่เพิ่นดึกแล้วก็เพิ่นก็ลุกขึ้นมากินข้าวได้เนาะ กุนเชียงเอื้อยละ มันคือเพิ่นเจ้าครึ้มอากาศนี้
เข้าไปใส่ก็ใส่ ไปไถนาว่ะ
ใช่
สาวบอน บ่าวเสือ
โอ้ แต่ว่าฝนตกอีกจากห้าบ่ได้ที่ได้ที่ไทย แซ่บอยู่ คะน้าหมูกรอบ แซ่บจ้า บ่เค็ม
เจ๊เจี๊ยบก็เป็นห่วง เจ้าจะไปปลุกอยู่
มันเคยเป็น มันเคยแพ้แล้วมันฮู้
อยากนอนก็พออยากนอน เที่ยวมาคนมาเที่ยวมาปลุกก็พอ เที่ยวคนมาปลุกวันนี้ อ้าว
เมื่อคืนบ่มีก็ขึ้นไป เจ๊เจี๊ยบประมาณสองรอบ เพิ่นฮู้ อำมาลาฮู้ เพราะว่าเอายาให้เพิ่นกินยาแก้แพ้แล้ว คิดว่าต้องนอนหลับ
พอดีกินเบิด 4 เม็ด <coughs> กินทั้งบิด 2 เม็ด ผื่นเต็มออกมาเบิดเต็มตัว บ่อยากเกา บ่อยากงั้น คันเกาแฮงผื่นออก แฮงแดงออกเลย
ห้าม
อดนอน
เขาบอกว่าห้ามสูบน้ำ ห้ามโดนน้ำ
อดนอนอีกหน่อยหนึ่ง เบิด 2 ชั่วโมงแล้วมากินยาอีก 2 เม็ด ผื่นมันเซาออกแล้วก็ค่อยจางออก แล้วก็มาวินหัวมัน
นั่งข้ามเชื่อมไปวัดนายเจ้า
ไปแล้วเนี่ย
หืม
ไปปากซองแล้วไปแล้ว ข้อยอยากได้ยาอยู่คลินิก
ไปมันต้องไปแต่เช้า ไปมาลงไปแกะเรื่องสวรรค์ไป
กะทันโมงนี้เลย คันอยากไป อยากขึ้นไปนะ แล้วแต่ความสะดวก คันบ่ทันแล้วก็บ่ไป เดี๋ยวมื้อหน้าจึงไปก็ได้ ย้านสิเมื่อยขับรถอยู่ ฮะ
เพิ่นพาไปแล้วบอกล่วงหน้าเลย ถ้าเฮาไปมื้อนี้ คือจะไปแค่สองคน มันบอกว่าถ้า พ่อข่อยเคยพาเขาไปเด้ มันว่า ถ้าเจ้าขับรถไป ถ้าข่อยขับมันบ่ไปนะ
เจ้าขับบ่เป็นบ่ครับ
เป็น มันเคยขับช่อยข่อย มันเป็นพอดาวๆ เลย มันก็พอไปได้นะ ครับ ถอยบ่เป็น เดี๋ยวขับไปหน้า เคยสอนมันอยู่
ถ้าบ่ทันมีรถใหญ่หรอก
บ่ มีรถพร้อมในหั่นแหละ ฉันบ่เคยขับ ข้าวในเดียวกินบ่เนาะ เดี๋ยวต้องทำมาโรงเรียนจัดการ พี่น้องจ๋า แม่นลาพาจากกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะ แล้วก็สิพาเพิ่นไปซื้อยาอีกปากซองก่อนพี่น้อง เพราะว่าถ้าเป็นหยังมาบ้านเฮามันก็ค่อนข้างจะไปไสมาไสก็ยากเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าในบ้านมันบ่ได้มีโฮงหมอนะพี่น้อง มีแต่หมอในหมู่บ้าน คือยามเราเจ็บไข้หยังเฮาก็ไป แบบไปซื้อยาไปฉีดยาชั่วคราวมาเนี่ย ถ้าสิไปโรงหมอโดยตรงก็คือขึ้นในเมือง จากบ้านขึ้นไปก็ประมาณ 8 กิโลหรือ 9 กิโลประมาณนี้ แล้วกินข้าวแล้วก็สิพาเพิ่นไปซื้อยาก่อน โดยสวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นห่วงจ้า